เช้านี้ที่ชนบทอีสานใต้ชาวบ้าน นั่งผิงไฟล้อมวงกันผิงไฟเพื่อนๆเพราะว่าอากาศหนาว ที่นี่ส่วนมากเป็นชาวนาเพื่อนส่วนมากก็เป็นบ้านไม้ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำนาเนาะ ช่วงฤดูหนาวก็ ตอนเช้าต้องตื่นมานั่งผิงไฟแบบนี้เนาะ สายๆก็ปล่อยวัวลงทุ่งนาเลี้ยงวัวด้วยลูกวัวออกมาแล้วนี่เห็น คนมานั่งผิงไฟตรงนี้ลูกวัวก็ออกมาเดินเล่นรอบๆคอกเนาะ ตัวเล็กเพื่อนออกมาได้ เป็นภาพวิถีชีวิตชาวบ้านของชนบทสุรินทร์เราเพื่อนๆช่วงเช้าๆแบบนี้ก็ อากาศ ค่อนข้างหนาวเนาะ เดือนมกราคมเพื่อนๆ วันที่สิบเอ็ดมกราคมเนาะ อากาศยังหนาวเย็น นี่หมาต้องมานั่งมานอนตากแดดแบบนี้เพื่อนอากาศหนาวมาก ภาพบรรยากาศที่ทุ่งนา ฝูงควายกำลังเร่งกินหญ้า ในทุ่งนา หญ้าสั้นมากเพื่อนๆเขาเขาเล็มหญ้ากินทุกวันทุ่งนาตรงนี้เป็น อยู่ใกล้หมู่บ้านเนาะ ท่ามกลางบรรยากาศที่แห้งแล้งเพื่อนอากาศหนาวทั้งแล้งทั้งหนาว หญ้าก็ขึ้นไม่ทันเพื่อนแม้จะหญ้าสั้นแค่ไหนเขาก็ต้องพยายามเล็มหญ้ากินให้ได้ ถึงเขาพยายามเร็วแค่ไหนก็ การกินก็ ไม่ได้อิ่มเท่าไหร่ นี่เพื่อนๆมองไปก็จะผอมนิดนึงเนาะ ตัวเขาจะผอมนิดนึงเพราะว่า หายากกินได้ยาก ช่วงนี้เนาะ เป็นช่วงฤดูหนาวแล้งมาก ดินในทุ่งนาเริ่มแห้งแล้วเหลือแค่ฟางข้าวตอข้าว ที่ติดอยู่ตามผืนนา ไม่เยอะเนาะช่วงนี้ หาฟืนด้วยบ่ กองไว้บนถนนนี่ <laughs>